ผมเริ่มรีวิวแล้วนะพี่
รอพ่อมาตัดริบบิ้นก่อนหรือไง เร็วๆหอยทาก
<laughs> เอางั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สงครามส่งด่วนฉายแล้ววันนี้ใน Netflix นะครับ ผมดูจบแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ 7 ตอนรวดเลยนะครับหยุดดูไม่ได้สนุกมากๆ คุณผู้ชมทางบ้านดูกันหรือยังครับ ถ้าหากดูกันแล้วก็คอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงเนาะก่อนที่จะไปฟังรีวิวฉบับเต็มเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจาก Mr. Steve Review ครับ คลิปนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับ อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนนะครับ มีการสปอยเนื้อหาใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กลับไปดูมาก่อน พอดูเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับมาฟังรีวิวนี้นะครับ กด subscribe กันไว้ได้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ จากที่ดูจบเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห อยากเริ่มเรียนจีนวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เริ่ม ลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันเป็นซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจที่แบบทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ผมเนี่ย แทบจะยื่นลาออกพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ออกมาเริ่มต้นทำสตาร์ทอัพเลยจริงๆเนาะ ก็นั่นแหละนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆในแง่ของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ทำให้คนธรรมดาอย่างเราคนจนอย่างเราเนี่ย สามารถกลายไปเป็นเศรษฐีได้ สามารถรวยได้ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะสื่อ แค่เราเชื่อและเราพยายามเนาะ ก็นั่นแหละนะครับ เรามาพูดถึง เรื่องราวของสงครามส่งด่วนกันก่อนเนาะสันติเนี่ยสันติเป็นเหมือนกับเป็นเด็กดอยนะครับ ที่ครอบครัวยากจนมากๆ ยากจนถึงขั้นที่แบบ กว่าจะได้กินของดีๆเนี่ยต้องรอเขาเอามาบริจาคนะครับ ซึ่งของที่เข้ามาบริจาคเนี่ยก็เป็นของที่หมดอายุบ้างเขาไม่ใช้แล้วบ้างอย่างเงี้ยครับทำให้สันติเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าสันติเนี่ยก็เป็นเด็กสำลีเพเมานะครับ เป็นเด็กที่เกเรนิดนึงนะครับ ก็ไป ท้าตีชกต่อยนะครับ รับผิดแทงเพื่อนเข้าคุกไป จนได้ไปอยู่ที่เหมือง เพราะว่าพ่อเขาเนี่ย ไปประกันตัวออกมา แล้วก็แลกกับการที่เขาเนี่ยต้องไปทำงานที่เหมืองทราย เพื่อ ปลดหนี้ที่พ่อไปประกันตัวออกมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสันติในการที่เขาเนี่ยอยากจะเป็นคนรวย อยากจะมีเงิน อยากจะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมันดีขึ้น คือ part ครอบครัว part ความเป็นมาเนี่ยผมอินมากๆนะครับ คือ มันจุกอกทำไมชีวิตคนคนหนึ่งมันต้องลำบากขนาดนี้ครับ ก็แค่อยากจะมีเงิน อยากจะรวยบ้าง อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะทำทุกอย่างให้คนที่ตัวเองรักเนี่ยได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตได้สุขสบายบ้าง อันนี้คือแก่นหลักเลยคืออยากรวย คือแค่คำเดียวเนี่ยมันพาสันติเนี่ย มาได้ไกลมากๆแบบโคตรไกลแล้วก็โคตรเจ๋งเลยจริงๆครับ พอไปอยู่เหมืองทรายเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าการที่เขาจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาโดนกดราคาในเรื่องของการขายทรายนะครับเขาก็กลายเป็น เขาเรียกว่าใช้หัวการค้าของเขาเนี่ย รวมสายไว้ที่เขา แล้ว ก็เหมือนกับผูกขาดอะใครจะมาซื้อก็คือมาซื้อที่เขาแล้วเขาก็สามารถอัพราคาเซตราคาได้ตามใจอย่างเงี้ยครับพอเขาเห็นว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่เขาสามารถหาลูกค้าได้เขาทำได้สำเร็จนะครับเขาก็เลยได้เงินมา1ก้อนเพื่อที่จะมาเริ่มต้นทำบริษัทของตัวเอง คือ ยอมรับว่าการตัดสินใจของสันติเนี่ยก็คือรวดเร็วแล้วก็เป็นคนที่แบบ ลุยอย่างเดียวนะครับลุยแล้วก็ บ้าบิ่นมากๆเหมือน บริษัทที่เขาเปิดเลย Thunder Express นะครับ Thunder ก็คือการฝ่าพายุมรสุม ไม่ว่า มันจะโหดร้ายแค่ไหนไม่ว่าคนจะเข้าไม่กล้าตามมาหรือจะยังไงแต่ว่า Thunder เนี่ยจะเข้าไป จะบุกทะลุ เมฆฝนนั้นไปให้ได้ ตามนั้นเลยครับคือสันตินี่คือแบบนั้นเลยผมทึ่งนะทึ่งการสู้ของเขานะครับด้วยความที่เอาจริง ผมว่าคุณไอซ์สือเล่นดีมากๆคุณไอซ์สือเล่นซะผมเชื่อจริงๆว่าคุณเนี่ยคือคุณสันติแล้วก็คือพูดจีนได้ยังไงได้แบบโอ้โหเก่งมากๆเข้าถึงบทบาทตัวละครได้แบบมีเสน่ห์สุดๆนะครับ ก็นั่นแหละเนาะพอเขาเนี่ยเข้ามาใน การทำธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาเจอกับคณินกรุ๊ป คณินกรุ๊ปเนี่ยก็ทาบทามเขาเนี่ยให้มาเป็น เหมือนแบบเป็นหัวเรือในการ เขาเรียกว่าเริ่มทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาหนึ่งอย่าง ซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่สันติไปเจอในประเทศจีนเพราะว่าเขาเนี่ยอยากที่จะไปขายคอนโด แล้วก็เหมือนกับแบบ ไปเจอ connection ใหม่ๆที่ประเทศจีนจนไปเจอการส่งของที่ประเทศจีนว่าเขาส่งของกันเนี่ยในราคาแค่5หยวน ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากถ้าเทียบกับเมืองไทยที่เขาเจอตอนที่เขาส่งคุกกี้กลับไปให้แม่เขาเนี่ยในราคาที่แบบเริ่มต้นที่60 บาท เขาก็เลยพยายามที่จะเอาธุรกิจนี้เนี่ยมาเปิดที่ประเทศไทยแล้วก็ขยายสาขาไปทั่วทวีปเอเชีย จนคณินกรุ๊ปเนี่ย มาเขาเรียกว่าหลอกฟังไอเดียอยู่บนเครื่องบินนะครับจนในที่สุดเนี่ย เขาก็ได้เริ่มต้นทำ Easy Express เนี่ยขึ้นมากับคณินกรุ๊ปเนาะแต่พอทำมาได้สักพักพอเขาเปิดดีลได้พอ ไม่ใช่เปิดดีลปิดดีลพอเขาปิดดีลได้พอเขาทำสำเร็จเนี่ยกลายเป็นว่าตำแหน่ง CEO เนี่ย ได้ถูกโยกไปให้ลูกชายของคณินกรุ๊ป แล้วก็หุ้นที่เขาจากที่จะได้เยอะเนี่ยกลายเป็นว่าถูกลดลงมาเพราะว่าคณินกรุ๊ปเนี่ยเพิ่มหุ้นเข้าไป ก็เหมือนเป็นการถีบหัวส่ง ประมาณว่าทำให้สำเร็จแล้วก็ออกไปฉันจะทำต่ออะไรประมาณนี้แถมที่เจ็บใจกว่านั้นนะครับก็คือเอา story ต่างๆที่ สันติเล่าเนี่ยไปให้ลูกชายตัวเองไปเล่าต่อบนเวที ถึงความตั้งใจในการเปิด Easy Express แล้วก็อะไรใดๆ เนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายจริงๆชีวิตนะครับ สันติก็ไม่ยอมแพ้ครับ ก็เลยพยายามบากบั่นทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเปิด ธุรกิจของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะทำ Express ให้ได้ จนไปเจอกับรุ่ยเจีย ผมชอบนะ ผมชอบรุ่ยเจียมากๆนะครับ คือด่าทุกอย่างไม่สนใครนะครับ ด่าเรียบ ด่าทุกคน ไม่ไว้หน้าใครแม้แต่นายทุนของตัวเองนะครับ ก็เจอนะครับ เจอรุ่ยเจียเนี่ยด่ายับเลยนะครับ และที่พูดไม่ถึงไม่ได้ก็คือนางเอกของเรานะครับ เสี่ยวยู่นะครับ เรียกว่านางเอกได้ไหมอะ ก็ประมาณว่าเป็นตัวเอกละกันเนาะ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากๆเหมือนกันในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ ผมใช้คำว่าเขาเป็นสติสตางค์ของพระเอกเลยก็ได้ เพราะพระเอกเนี่ยทำอะไรก็คือจะหุนหันพลันแล่นจะตัดสินใจจะทำเลยนู่นนี่นั่นจะลืมคิดนะครับ ส่วนนางเอกเราเนี่ยก็จะคอยแบบวิเคราะห์ให้ว่าอะไรยังไง มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา คือผมชอบการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งของนางเอกก็คือ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ หนึ่งในพนักงานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ แล้วก็พยายามทำให้การส่งสินค้าเนี่ยมันชะงักด้วยการ เหมือนแบบ remove หรือว่าเหมือนไป reset สายพานให้มันหยุดทำงาน สิ่งที่พระเอกถามก็คือว่าใครเป็นคนทำวะ แต่สิ่งที่นางเอกถามเนี่ยนางเอกถามว่าใช้เวลาแก้ไขปัญหาเท่าไหร่ 20 ชั่วโมง คือเขา ไม่สนเลยว่าใครทำตอนนั้น ตอนนี้คือฉันอยากรู้ว่าฉันมีเวลาเหลือเท่าไหร่ จะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทัน อันนี้คือความมีสติสตางค์ความละเอียดรอบคอบของนางเอก ซึ่งใส่เข้ามาในหนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆ และ part ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ทำมาได้ดีนะครับ คือเราแอบลุ้นที่คนดูก็ลุ้นแหละว่าจะให้เสี่ยวยู่กับพระเอกเนี่ย ได้เป็นแฟนกันในที่สุด แต่ว่า หนังก็ ไม่ได้ใส่ตรงนั้นเข้ามาเพื่อเอาใจพวกเรา แต่เขาใส่ความเป็นจริง หลักจริยธรรม สิ่งที่มันควรจะเป็นมาให้ในหนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของนางเอก ไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่จะผลักความสัมพันธ์กับพระเอกออกไป แม้ตัวเองจะหวั่นไหวอยู่บ้าง แต่ก็ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ชอบประมาณนี้นะครับ นึกว่าจะมาแบบให้เลียมเนี่ยมีกิ๊กนู่นนี่นั่นทำนางเอกท้องทิ้งนางเอกไว้พระเอกไปเจอที่เมืองจีนคบกันนู่นนี่นั่น หนังฉลาดเล่าดีแฮะ ทำให้เราเห็นการเติบโตของสันติได้มากขึ้น คือ เราจะเห็นว่ามันจะมีบาง part ของหนังเนี่ยพระเอกคืองอแงละ คืออยากจะให้นางเอกอยู่ด้วย คือเหมือน ยังไงก็ได้ คือคุณอยู่กับผมก่อนได้ไหมนู่นนี่นั่นนะครับ จน ขาดการโฟกัสไปหลายๆอย่าง ลืมพนักงานหลายพันคนของตัวเองนะครับ ก็กลับมาได้แล้วก็แข็งแกร่งกลายมาเป็นเศรษฐีหมื่นล้านในที่สุด เนาะ ใครที่ ดูแล้วนะครับได้กำลังใจแล้วก็อินเนี่ยเม้นต์มาแชร์กันหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยอินมากๆนะครับสำหรับการดูซีรีส์เรื่องนี้ผมเนี่ยตกตะกอนได้หลายๆอย่างเลยจากเรื่องนี้ก็เลย จะทำคลิปแยกนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็น30ข้อคิดที่ผมพอจะตกตะกอนได้จากหนังเรื่องนี้จากซีรีส์เรื่องนี้หลังจากที่ดูจบแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับก็สามารถกด subscribe แล้วก็ตามไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ30ข้อคิดจากสงครามส่งด่วนเนาะคือพูดยังไงก็พูดไม่หมดในคลิปนี้คือขอรีวิวความรู้สึกก่อนแล้วกันว่าชอบมาก ตามไปฟังคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ